เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับนะก็คลิปนี้นะครับพี่นะครับก็จะมาทำการนะครับแจกโค้ด Free Fire แล้วก็แจกเพชร Free Fire ฟรีๆนะครับนะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆของช่องพี่นะครับก็จะมีแจกโค้ดแจกเพชรให้ฟรีๆนะครับก่อนที่จะไปแจกกันนะครับเราก็จะไปสอนรับทางด้านของฟรีกันก่อนนะครับเป็นทางด้านของกล่องฟรีนะครับให้น้องๆกดมาตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปข้างล่างครับจะมีคำว่าวันนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีคำว่ากล่องฟรีแล้วก็กดเปิดมาเลยนะครับก็เป็นทางด้านของกล่องฟรีนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งที่นะครับเป็นด้านบนสีม่วงๆนะกดเข้าไปนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของเช็คอินแล้วก็กดฟรีนะครับนะก็จะได้มาแล้วนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของรางวัลเช็คอินนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เติมรางวัลไว้ก็จะได้ไปนะครับนะ
Okay.
ก็สามารถรับได้นะครับวันละ2กล่องนะครับนะทุกวันนะต่อไปนะครับเราไปดูด้านของกิจกรรมนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างนะครับนะกดไปตรงที่กิจกรรมนะเปิดเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมเติมครบรับหมาป่าโลหิตอาฆาตนะครับนะเป็นทางด้านของตัวนี้นะก็จะเป็นทางด้านของกระทะนะครับเติมครบ99เพชรก็จะได้ของกระทะตัวนี้นะเป็นกระทะสีแดงตัวนี้นะโลหิตอาฆาตนะครับนะเป็นกระทะทางด้านตัวนี้แล้วก็จะเป็นทางด้านของหมาแล้วก็ skin หมานะครับนะต่อไปนะครับจะเป็นทางด้านของกิจกรรมฟรีนะครับก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับเป็นกิจกรรมสุดมันไอเขียวเดียวดาย Free Fire ตะรุมบอลนะจ๊ะนะก็เป็นกิจกรรมที่แจกของเยอะมากเลยนะครับนะก็ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของไอเขียวเป็นนักสู้นะครับนี่ก็เป็นทางด้านของการแอบแจกด้วยนะครับนี่ก็แอบแจก skill ภารกิจบูนี่สีเขียวนะครับเป็นตัวกระป๋อมกิ้งก่าหรือ skin อะไรก็ไม่รู้นะครับนะสำหรับตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะต่อไปนะครับเราไปดูด้านของกิจกรรมด้านบนนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมพลังแห่งรูนศิลานักปราชญ์นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมรวมยกเซิร์ฟนะก็จะเป็นทางด้านของภารกิจรับของฟรีนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของ7ล้าน ยอดไลค์รวมนะครับ8ล้านก็จะได้นี่นะครับบัตรสร้างห้องนะต่อไปนะจะเป็นทางด้านของกิจกรรมลดเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับก็จะลดเพชรไปเยอะเลยนะครับนะบางคนซื้อชุดซื้อเสื้อซื้อบัตรสร้างห้องเนี่ย ไม่ถึง50เพชรด้วยนะบางทีนะถ้าลดแบบสูงๆนะก็จะประมาณนี้นะครับนะพี่ก็ขออนุญาตรับของก่อนนะครับนี่ก็แคนพี่นะรับของก่อนนะครับนะ นี่รับของรางวัลแคนก็จะประมาณนี้นะครับนะก็ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่นะครับอยากจะได้นะครับเพชร Free Fire นะเฮ้ยยังไม่ใช่นี่ว่าเราไปดูด้านของสิทธิ์ขั้นสูงก่อนนะครับก่อนที่จะมาแจกเพชรนะดูด้านหน้าของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับและก็อย่าลืมนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับก็จะมีทางด้านของแจกโค้ด Free Fire ด้วยนะครับท้ายๆคลิปนะ สำหรับน้องๆคนไหนที่มาช้าก็อดนะครับสำหรับการแจกเพชรนะครับนะก็อันนี้นะครับเป็นทางด้านของสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับเป็นสิทธิ์ขั้นสูงล่าสุดนะก็เป็นสิทธิ์ขั้นสูง Neon Drifter นะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้เลยนะครับนะ ก็จะเป็นพวกแอร์บอร์ดแล้วก็ของเยอะเยอะมากมายนะก็จะเป็นชุดผู้หญิงชุดผู้ชายนะครับนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของนี่ครับสกายบอร์ดตัวนี้นะครับนี่ก็มีลำแสงแล้วก็เป็นทางด้านของปืน Charge Buster ตัวนี้นะ เป็นปืน Charge Buster ตัวนี้นะครับน่าจะได้ถาวรนะครับถ้าเติมขั้นนะก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูง Neon Drift Buster นะครับก็เหลืออีก29วันเหลือๆนะครับก็อย่าลืมไปเติมกันได้นะครับนะถูกๆนะ400เพชรเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวสิทธิ์ขั้นสูงไปนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้เพชร Free Fire นะครับก็นี่นะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการแจกเพชร Free Fire จำนวน1คนนะครับต่อ1คลิปนะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้เพชร Free Fire ก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะครับกติกามีอยู่ว่านะครับให้น้องๆนะครับพิมพ์คำว่านะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วย UID ของน้องๆมานะครับนะแล้วก็ตามด้วยบวก1นะครับก็อย่าลืมบวก1ท้าย UID ด้วยนะครับนะหลายคลิปที่แล้วนะครับน้องๆก็ทักมาบอกพี่นะครับนะว่าผมทำถูกแล้วทำไมไม่ได้นะครับก็ยังไม่ถูกนะครับนะถ้าถูกแล้วพี่จะปักหมุดไว้ให้นะครับนะ ก็ต่อไปเราไปดูด้านของ Lucky Royale นะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่นะครับนะเป็นด้านของ Lucky Royale นะก็นี่เลยนะครับเป็นวงแหวนรูนนะครับนี่ก็สามารถมา ซื้อกันได้เลยนะครับ1หมุนเริ่มที่19เพชรเท่านั้นนะครับ5หมุนก็79เพชรนะก็สามารถแลกของได้มากมายนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเอฟเฟกต์ถือปืนนะแล้วก็เป็น เอฟเฟกต์วิ่งนะครับนะเป็นเอฟเฟกต์วิ่งตัวนี้นะครับนะก็ถือว่าเท่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับเป็นชุดวงแหวนรูนนะ ก็จะประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นด้านของท่าเปิดตัวใหม่นะครับเป็นท่าเปิดตัวผมวิเศษนะครับนี่ก็จะเป็นแบบ ผมวิเศษแนวอินเดียหน่อยนะนี่เป็นไง ผมวิเศษสวยงามนะท่าเปิดตัวตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเคียวที่พี่ได้ไปเมื่อกี้นะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่าเปิดตัวจะได้ของประมาณนี้นะสำหรับน้องๆคนไหนที่ได้9เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปด้วยนะครับถือว่าดวงดีนะแต่พี่ดวงซวยยังไม่ได้เลยเนี่ย นะต่อไปนะครับเราไปดูด้านของนี่นะครับเป็นชุดเลสไลท์นะครับนะเป็นชุดเลสไลท์ตัวนี้นะก็จะเป็นชุดเลสไลท์ใหม่และเลสไลท์เก่านะครับก็เหลือเพียงแค่5วันนะครับก็สามารถสุ่มกันได้นะครับเราได้โทเค็นก็สามารถเอาไปแลกได้นะครับสำหรับชุดเลสไลท์ตัวนี้นะครับนะเราไปดูด้านหน้าของกล่องสายฟรีกันบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นด้านของ Go Royal นะครับเป็นทางด้านของปืนนะครับUMP Booyah Day นะครับนะเป็นปืนฟรีนะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้นะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันได้เลยนะครับนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเป็นชุดเจ้าหนูมันนี่สุดซาบ้าพลังแไม่ใช่ละเป็นเจ้าหนูมันนี่นะครับนะเป็นชุดตัวนี้นะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็อย่าลืมมาสุ่มได้เช่นเคยนะครับเป็นของฟรีนะต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Diamond Royal นะครับเป็นชุดLucky Royale ตัวใหม่นะครับเป็นตัวตลกสีเลือดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นชุดผู้หญิงนะครับก็จะเป็นทางด้านของหมวกแล้วก็ชุดอะไรมากมายนะครับนะก็เริ่มต้นที่1หมุน60เพชรนะครับ10หมุนบวก1ครั้งนะครับเป็น600เพชรนะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของปืนนะครับเป็นปืน Kingfisher นะก็เหลือ1ใบไม่ได้แล้วก็เหลือ1ใบก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับนะสำหรับปืนตัวนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบเล่นนะ ต่อไปนะครับเราไปดูด้านของกิจกรรมใหม่เก่าแล้วอันนี้เป็นกิจกรรมหินแปลงร่างนะครับเป็นกิจกรรม แรกนะครับเป็นปืนลูซี่จรวดแล้วก็เป็นพาราฟอนไฟนะก็จะประมาณนี้นะครับก็ลูซี่จรวดแล้วก็มีอยู่2อันนะครับก็จะเป็นทางด้านของอันนี้นะครับเป็น magazine 1กับเจาะเกราะ2นะครับแล้วก็อันที่แพงสุดนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของ ตัวนี้นะตัวนี้นะครับเป็นระยะ2แล้วก็แม่นยำ1นะครับนะเป็นตัวนี้นะครับที่แพงสุดนะต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่ครับพิมพ์เขียวพาราเฟิลนะก็จะเป็นประมาณนี้นะในพี่ซื้อนี้มานะครับเป็น damage 2เจาะเกราะ1นะแล้วก็สีฟ้านะครับก็จะเป็นทางด้านของอัตราการยิง1แล้วก็ระยะ2นะแล้วก็สีแดงเป็นอัตราการยิง1แล้วก็แม่นยำ2สีเขียวก็จะเป็นทางด้านของระยะ1เจาะเกราะ2นะครับนะน้องๆคนไหนที่ชอบสีอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของแลกเปลี่ยนหินแปลงร่างนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่มีแบบ พิมพ์เขียวเยอะก็มาแลกหินแปลงร่างได้นะครับนะส่วนกิจกรรมที่พี่ดาวน์โหลดไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นด้านของกิจกรรมท่าเต้นนะเป็นกิจกรรมท่าทางใหม่นะครับก็เป็นท่าทางไลฟ์สดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะก็เป็นเหมือนหน้าจออะไรนะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มได้นะครับถูกๆนะครับแค่75เพชรนะครับบวก1ครั้งนะครับนะก็จะเป็นด้านของ มีมีอะไรว่าโทเค็นนะมีโทเค็นให้แลกเปลี่ยนด้วยนะครับนี่เป็น โทเค็นหมี Care Bear ประมาณนี้นะครับนะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมไปสุ่มกันได้นะครับเผื่อได้แบบฟลุกๆแบบ1หมุนได้เลยนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะต่อไปนะครับนะก็ ไหนพี่จะให้ดูทางด้านของ ไอ้นี่ก่อนนะครับเป็นโทเค็นหมีนะที่พี่หาเมื่อกี้นะก็กดตรงแรก item นะครับแล้วก็ โทเค็น candy อะไร candy bear นี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นทางด้านของโทเค็นที่พี่บอกไปนะก็สามารถแลกได้มากมายเลยครับมีรถด้วยนะครับนะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้โค้ด Free Fire นะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการแจกโค้ด Free Fire นะครับนี่นะครับนะก็จะเป็นทางด้านของโค้ดมาใหม่นะครับเป็นโค้ดทางด้านของปืนนะครับปืน MP นะแล้วก็เป็นพวกบัตรสร้างห้องพวกตั๋วสุ่ม EVO พวกลูกแก้วอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับก็ใส่ได้ทุกคนนะครับแต่จะมีเพียงแค่1คนนะครับที่ได้ไปนะครับใครได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับนะใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ก็จะมาทำการแจกโค้ดให้เรื่อยๆแจกเพชรให้เรื่อยๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับนะกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์พี่ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับกิจกรรมใหม่ๆของช่องพี่นะครับนะไปแล้วนะครับบ๊ายบาย